ตีหนึ่ง ละครคุณธรรม ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปชัยภูมินะคะ แต่เป็นการไปทำงานในวันหยุดค่ะที่เราต้องไปทำงานในวันเสาร์นะคะ ทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวใกล้ๆจะถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราดูนะ ใกล้ๆจะถึงบ้านเราแล้ว จริงๆเรารอตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องขับรถเนี่ยอ้อมไปหาที่บริษัทอะไรเงี้ย อยู่ตั้งแต่สมัย เค เอฟ ซี หรือไทยวัสดุยังไม่ขึ้นเลย สะพานลอยที่สามนะคะ เราเคยบอกน้องขวัญโคสิตานะคะ ว่า เออขวัญมาส่งพี่นับเลยลูกสะพานลอยที่สามนู่นไอ้ขวัญนับจากจากไหนรู้ป่ะ ฟิวเจอร์ ไม่ใช่สะพานลอยที่สามไงถ้านับจากฟิวเจอร์สะพานลอยที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นี่ ทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ แล้วเข้าไปลึกมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่ชัย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่ชัยภูมิค่ะ แล้วเราก็กำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปดูปรางกู่นะคะ เป็นปราสาทเก่าๆเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ในตัวเมืองชัยภูมิ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่ก็น่าจะเป็นปรางกู่ ที่มีอายุค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าดูจากสีของ ของตัวปูนเหรอ มันเรียกปูนไหมอะ น่าเออสีของหินน่ะมันค่อนข้างที่จะเก่ามากนะคะ ทุกคน เราไม่ได้สืบประวัติมานะคะ ว่าปรางกู่เนี่ยมีความหมายว่าอะไร แต่คิดว่าด้านหน้าของปรางกู่น่าจะมี ประวัติศาสตร์ให้อ่านนะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไม่รู้เขาอนุญาตให้เข้าหรือเปล่าที่อยากถ่ายรูปมากเลยค่ะ ทุกคนแบบคิดว่ามันน่าจะสวยมาก แต่ไม่รู้ว่า ชุดเรา จะเข้ากับปรางกู่นี้ไหมทุกคนแค่ทางเข้าก็ตื่นเต้นแล้วอะ คัดถ่ายรูป คัดถ่ายรูปกันมา ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่นี่ด้านใน เป็นแบบเรารู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะแบบ ตรงนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นหน้าต่างหรือเปล่า ใช่ไหมคะตากล้อง น่าจะเป็นห้องห้องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวโบสถ์ดีกว่า ทุกคนตรงนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนจะมีแบบเป็นแกะสลักรูปพระพุทธเจ้ารูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่เราแบบเห็นตามโบสถ์ตามอะไรอย่างเงี้ยตามเสมาของวัดต่างๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันถูกแกะสลักในยุคสมัยก่อนมันเลยดูแบบสวยมาก ดูดิทุกคนสวยมาก สวยไหมคะทุกคน นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เรา รู้สึกว่ามันดีมาก เป็นแบบเล็กๆนะคะ แต่รู้สึกว่าโอเคเลย เยี่ยมตอนนี้นะคะ เราก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ทุกคนหัวโนค่ะ
ไปทำอะไรมาครับเจ็บหัว
เออเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุขึ้นนิดหน่อยนะคะ ใน ปราสาท
นอนปรางกู่ชัยภูมิ
อ๋อในปรางกู่ใช่ ในปรางกู่ชัยภูมินะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะไปเดินชนกับ
เขาเรียกว่าปราสาทให้พร
ปราสาทให้พรนะคะไปเดินชนกับ ประตู แล้วก็เลยออกมาอย่างเงี้ย
เออ
เออได้ไปแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางกลับ กรุงเทพกันนะคะ ผู้ร่วมกระบวนการ เจอกันคลิปหน้า ไปตามกันได้นะคะที่ช่องนินิวตะลอนทัวร์ค่ะ